สวัสดีค่ะ นางดารุณีชุ่มคำลือค่ะ จะมาทำหมูสโลงในชุมชนโรงคามนะคะ ส่วนผสมหมูสโลงคือผงปรุงรสนะคะ พริกไทยดำค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ รากผักชีค่ะ ส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูนะคะ อันดับสุดท้ายก็คือหมี่ที่พันหมูสโลงคือหมี่ซัวนะคะ ขั้นตอนของการหมักหมูสโลง คือ หมูบดนะคะ ประมาณสักสองช้อนหรือ ประมาณหนึ่งกรัมนะคะ ส่วนผสมก็คือ ผงปรุงรสนะคะ พริกไทยดำนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะ คนกันให้มันเข้าสักสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีค่ะ หมักหมูได้ที่แล้วนะคะ มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทิ้งหมักทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อหมักหมูเสร็จแล้วนะคะนำเส้นหมี่ซั่วมาแช่น้ำประมาณหนึ่งนาทีนะคะ หลังจากนั้นพักไว้หนึ่งนาที แล้วก็หยิบหมี่ซั่วขึ้นมา พักไว้ค่ะ ต่อไปนำหมูที่หมักได้ที่แล้วนะคะ เอามาพันกับเส้นหมี่นะคะ เอามาปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็นำเส้นหมี่ซัวมาพันนะคะ ถ้ามันเส้นยาวมากก็ประมาณสองเส้นนะคะพันเสร็จแล้วมันจะมาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทอดหมูสโลงนะคะ นำหมูสโลงที่พันแล้วนะคะ เอามาลงกระทะตั้งน้ำมันให้มันเดือดพอประมาณนะคะแล้วก็เอาหมูสโลงลงน้ำมันได้ที่แล้วเอาหมูสโลงลงในกระทะนะคะ ประมาณสักห้าหกก้อนนะคะเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอมันเหลืองให้ที่แล้วก็หมูสโลงทอดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะหมูสโลงที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ได้ประมาณแบบนี้นะคะหมูสโลงร้อนๆนะคะ ชวนชิมได้ที่ชุมชนซอยโรงคามนะคะ
ชุมชนโรงคาม
ชุมชนวัดปริโลวงศ์ ชุมชนกุฎีขาว ชุมชนวัดกัลยา
ชุมชนวัดบุพาราม ชุมชนกุฎีจีนยินดีต้อนรับสู่ย่านกุฎีจีน